โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่อง TNP GAME นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะครับผม โอเค แล้ววันนี้เราจะมาปั่นสล็อตกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาปั่นเด็กหัวจุดนะครับ DuofuDuocai น่าจะ มันน่าจะอ่านอย่างนี้นะ ไม่รู้อะโอเค แต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกม ดัมมี่เเลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีนะครับทุกคน ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลยดีกว่าเราจะไปที่เบ็ดสี่แสนนะครับทุกคน เราจะไปแบบช้าๆเลยนะ สักสิบหมุนก่อน ดูเชิง อุ้ย เกือบ อื้อหือ ถ้ามานี่โคตรดีเลยนะ โอ้ย มา ทำไมมันไม่มาวะ เฮ้ยมันว่าวรัวเลยนะนี่ ฟรีเกมสักรอบหนึ่งก็ไม่มีให้เห็นนะ
Five of a kind.
อุ้ย
Mega win!
มายังไงนี่ มาอีกสักรอบมา มาปะ เข้าเยอะจัดอะ โอ้โห โอ้ ไม้หน่อยครั้งหนึ่ง โอ้ยมันไม่มาเลยเว้ย ไม่จ่ายด้วย ว่าวจัดอะ ฟรีเกม scatter อะไรเนี่ย ล็อก โอ้ โอ้โห มาอีกละ มาอีกละ เนี่ย โคตรน้อยอะโอ้โหแค่ช่องเดียวอะ อันนี้ทำเกินปะ โอเคพอดีกว่า โอเคครับทุกคนมาดูโค้ดกันดีกว่านะ นี่นะครับโค้ดของเราวันนี้ครับ เอช ยู สิบสี่ อี พี วี เจ นะครับ ก็ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ โอเคเลยแล้วผมขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ